เออ โมเมนต์หูตัน ใครขับรถแต่งตัวพ่อหน่องครับผมคนขับรถประจำ พ่อหน่องนี่ก็คือคนเก่าคนแก่ทั้งเก่าทั้งแก่ ทั้งเป็นคนเก่าแล้วก็เป็นคนแก่นะครับ อยู่มาตั้งแต่สมัยระเบียบวาทศิลป์ อยู่มาตั้งแต่สมัยระเบียบวาทศิลป์ล่ะครับ พ่อหน่องคนที่ขับรถ เอียงก็รถแต่งตัวแต่ก่อนก็เป็นรถพระนะครับแต่ก่อนคือผมจะแบ่งครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นรถพระ แต่ทีนี้อีกครึ่งหนึ่งก็คือเป็นรถ แต่งตัว นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมก็เลยปรับเป็นรถแต่งตัวหมดเลยเพราะว่าทำห้องน้ำทำอะไรแบบคือไม่ต้องไปนอนรีสอร์ทเลยครับ จะได้ save งบประหยัดงบด้วยแล้วก็จะได้อยู่กับหลังเวทีตลอด เมื่อนี้ไปซื้อเครื่องเสียงมาครับไปที่โฮมโปรสกลนคร ไปแบบในสภาพที่ ไม่อาบน้ำนะครับ เพิ่นถ่ายรูปลงเพจโฮมโปรสกลนครแบบนี้ มาทดลองอันนี้เบิ่งกันนะ ดังบ่ดังบ่พอดีผมไปซื้อเครื่องเสียงมาครับ ไปสำหรับยามไปล้ำถวายจังบ่ได้ยากฮัลโหล เอาทดสอบเบิ่งกันเลย ฮัลโหลฮัลโหล
ดังแห้ง
ลองเพลงได้บ่
ปรับแล้วเรียบร้อย
ฮัลโหลฮัลโหล วนลูกวนลูกอะไรนี่
เอมาเบิ้งให้เราเนี่ย
ฮัลโหล โอ้ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
น้ำปลาน้ำปลา
มาลองเพลงเบิ่งน่ะ นักร้องมาออดิชั่นเบิ่งน่ะ ลองเพลงก็ได้นี่แม่นบ่ อ้าวมาสวดมนต์ เอาเขาได้เครื่องเสียงมาใหม่เนาะ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
เอมาเบิ้งตัวนี้มันดูดกันตี
มันดูดกันเองแบบมันดูดกันเด็ก มันดูด
มันดูดกัน
มันต้องติดเครื่องเสียงไงคนเครื่องเสียงอย่างนี้สิเปิดได้ แล้วสั่นติดเครื่องเสียงไงมือเจ้าไว้ให้ก่อน ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7ฮัลโหล1 2 3 4 5 โอ้มีเอ็กโคพร้อม
ในเอ็กโค ดีดี
เอ มานี ฉันสิแถมพรให้ ศรัทธาไทยอย่าได้ห่าง แม่ยายแน่นมาก
สบายปัจจัย
ทำบุญสมสาง5 บาทนี้แม่นดีหลาย ขั้นเจ้าท่านมาแล้ว
พี่น้อง
เดี๋ยวฟังเครื่องเสียงใหม่
หัวหน้าได้เครื่องเสียงไหมพี่น้อง หัวหน้าออกเครื่องเสียงไหม
ฮัลโหลฮัลโหล
เครื่อง
อันนี้เป็นอะไรเนี่ยยูเฮาส์เทอร์อย่าง
เสียงเก่าดังพอดีเลยได้ซื้อเครื่องเสียงไหม
โวลุ่ม มันอยากมันโทรโข่งไหน
เอเอา power bank อันเนี้ย นี่มีชาร์จอยู่หมดเลย
เฮ้ บัดนี้ มาแล้วแม่ยายเพ็ญเอาปัจจัยมา10 บาทบ่ได้ขาดดีๆมือเจ้าได้ปอนมา
เอาออกไม่มาเลย
ออกไปเลยดิไปรำถวายก็ได้
เออ